สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ เอฟ ซี คอหวยทุกทุกท่านนะครับอ่า เกมนี้ผมจะมาลงแนวทางนะครับของรัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ดนะครับของอาจารย์แอดแมงปอนะครับทุกคน มาแล้วนะครับอาจารย์แอดแมงปอ อ่า เรามาดูงวดวันที่สามสิบเอ็ดนี้นะครับอืม มาดูอาจารย์แอดแมงปอท่านให้มาชุดสามตัวนะครับเจ็ดเก้าสี่ เจ็ดเก้าสาม เจ็ดแปดสาม เจ็ดศูนย์สาม หกสี่เก้า เอ่อ หกเก้าสี่ ห้าเก้าสาม แล้วก็ชุดสามตัวบนล่างนะครับทุกคน มีเก้าสี่ เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก แปดสาม เจ็ดสาม ศูนย์สาม ศูนย์สี่ แล้วก็เจ็ดหนึ่งเนาะ โอเคนะครับทุกคนนะอันนี้ของอาจารย์แอดแมงปอนะครับอ่ะมาดูของ เลขเด็ดของน้าอ้วนบ้างนะครับทุกคน อ่าเลขเด็ดน้าอ้วนงวดที่ผ่านมานี้ไม่โดนนะครับอ่า เรามาดูงวดวันที่สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดนี้นะครับอ่าทุกคน ชุดสามตัวของน้าอ้วนให้มาเก้าแปดหนึ่ง ห้าเก้าสอง ชุดสองตัวมีแปดหนึ่งเก้าสอง เก้าแปดแล้วก็ห้าเก้านะครับอ่า ลุ้นต่อนะครับของอาจารย์แอดนาอ้วนนะครับทุกคนนะอ่ะ นี่ก็จะเป็นชุดตัด ชุดตัดเน้นๆนะครับอันนี้คือของน้าอ้วนท่านให้มา คือไม่เยอะนะครับก็ไม่เยอะเนาะมีชุดสามตัวสองชุด ชุดสองตัวมีสี่ชุดนะครับทุกคนนะโอเคเนาะ อ่ะเรามาดูต่ออันนี้อาจารย์ อ่าทุกคน ขออาจารย์ดุยนะครับทุกคน ชุดพิเศษนะครับอืม บนนะครับมีสี่หนึ่งห้า มีหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งห้านะครับทุกคน มีเก้าหก ศูนย์หกแล้วก็หกสามอันนี้คือข้างบนนะครับมาดูข้างล่างนะครับอืมข้างล่าง ได้เจ็ดสามแปดสามแล้วก็เก้าสามนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับอันนี้ของ เลขเด็ดของอาจารย์ดุยนะครับชุดพิเศษเนาะอ่า มีบนแล้วก็มีล่างนะครับอ่ะเรามาดูอีกชุดหนึ่งของอาจารย์ดุยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ จะเป็นชุดอืมสามตัวนะครับอืมชุดสามตัวเต็มเลยนะครับทุกคน มีศูนย์เก้าหก ศูนย์สามหก ศูนย์อ่า เก้าศูนย์หก ศูนย์หกเก้า ศูนย์หกสาม อ่าเก้าหกศูนย์ อ๋อนี่คือเลขตัวเดียวนะครับทุกคนแค่กลับไปกลับมานะครับโอเคเนาะ อ่า มีสองเก้าหก แล้วก็สองหกเก้าอ๋อกลับไปกลับมาทุกคนแล้วก็เก้าสามหก เก้าหกสาม สี่เก้าหก แล้วก็สี่หกเก้าโอ้คือมันไม่เยอะหรอกมันมีแค่ หนึ่งนะทุกคนมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีหกชุดเนาะทุกคนนะ มีศูนย์เก้าหก ศูนย์สามหกแล้วก็ อ่าศูนย์เออเก้าหกศูนย์ แล้วก็สองเก้าหก เก้าสามหกสี่เก้าหกอ๋อมีแค่นี้ทุกคน มันก็ไม่ได้เยอะนะครับโอเคเนาะอันนี้ของอาจารย์ดุยนะครับชุดสามตัวเต็มนะครับทุกคนนะ อ่ะเราลุ้นต่อวันนี้ของอาจารย์ดุยครับ อ่ามาดูของอาจารย์จ่อยนะครับอืม งวดนี้ของอาจารย์ท่านให้มา ชุดสามตัวทุกคนมีเก้าเออ ห้าสองสาม สามเจ็ดแปด แปดหนึ่งห้าเก้าศูนย์แปดนะครับแล้วก็มีชุดสองตัวนะครับตัดเล่นมีสองสามเจ็ดแปดหนึ่งห้าแล้วก็ศูนย์แปดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลขเด็ดของอาจารย์จอยนะครับโอเคทุกคน ก็ แอดก็ สรรหาลงให้ทุกอาจารย์นะครับทุกคนนะอ่า อย่าลืมนะครับท่านใดเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ผมก็จะหาลงให้ทุกงวดทุกอาจารย์ทุกสำนักดังๆนะครับมาหาลง หาลงมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับอืม ที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะครับเป็นกำลังใจเนาะโอเคครับมาดูอาจารย์นี้ครับอืม อาจารย์นี้ท่านให้มาทุกคนดูดีๆนะครับอืม สถิตินะครับทุกคน งวดที่ผ่านมา ท่านให้ห้าสอง ห้าสาม หกสอง หกสามนะครับอ่ะทุกคนลองตามดูนะครับ ว่างวดต่อไปนี่ท่านให้หกกับเจ็ด อ่ะหกกับเจ็ดก็มีหกสอง หกสามอีกทุกคนแล้วก็ เจ็ดสอง เจ็ดสามเนาะ อ่ะลองตามดูว่าอาจารย์ท่านจะให้แม่นเหมือน เหมือนสถิติที่ท่านทำมาไหมโอเคเนาะ ก็แอดก็ขอขอบคุณข้อมูลนะครับทุกอาจารย์ทุกเลขทุกสำนักเลยเนาะ อ่าทุกคนมาดูอีกอาจารย์นี้ ของอาจารย์แอดปรีชานะครับทุกคนอ่าแอดปรีชานะครับ มาดูเลยงวดอ่าวันที่สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดนะครับท่านให้วิ่งรูดเก้านะครับทุกคน วิ่งรูดเก้านี้เป็นข้างบนเนาะมีเก้าศูนย์สี่ สี่เก้าหก ศูนย์หกเก้า เจ็ดสี่เก้านะครับทุกคนแล้วก็มีชุดสองตัวนะครับตัดเล่นมี หกเก้า เก้าสี่ศูนย์เก้านะครับ ศูนย์สี่หกศูนย์หกสี่ เจ็ดสี่เก้าเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดเนาะ ก็ตามนี้นะครับทุกคนนะอ่าวิ่งเก้านะครับของอาจารย์แอดปรีชาท่านให้มา เนาะมีชุดสามตัวแล้วก็ชุดสองตัวนะครับโอเคนะ ก็มาดูอาจารย์ท่านนี้อีกเลยครับท่าน แมวนะครับอาจารย์นี้ท่านให้เลข ชุดสองตัวนะครับทุกคนวิ่งลูดสามเนาะท่านให้มานะครับอาจารย์นี้ มีห้าสอง ห้าสาม สามแปด สามหนึ่งแล้วก็สี่สามนะครับทุกคนนะโอเคนะครับของอาจารย์แมวนะครับ อ่า งวดที่ผ่านมาเข้าไหมของอาจารย์นี้เข้านะ โอเคนะครับทุกคนลองตามดูนะงวดนี้นะครับ อ่า อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับท่านใดเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ผมก็จะ จัดลงให้ทุกงวดนะครับทุกอาจารย์ทุกสำนักเลยเนาะ โอเคนะครับทุกคนนะ อ่าอย่าลืมนะครับ อย่าลืม กดติดตามไว้เนาะโอเคนะครับทุกคน ถ้าท่านไหนเข้ามาแล้วก็กดติดตามไว้นะครับจะได้มีคลิปแจ้งเตือนนะครับถ้าไม่กดติดตามก็จะไม่เห็นคลิปเนาะ โอเคครับเรามาดูอีกอาจารย์ท่านนี้เลย อาจารย์อาหนุ่มราชเทวีนะครับทุกคนอันนี้ท่านให้เลขวิ่งเนาะ วิ่งล่างท่านให้เม็ดเดียว หกศูนย์ทุกคน มาล้านเปอร์เซ็นต์ท่านบอกว่าอ่าจากหนุ่มราชเทวีนะครับ อ่ะวิ่งล่างทุกคนมีหกกับศูนย์ท่านบอก อ่ะมีหกศูนย์ศูนย์หกอ่ะทุกคนเอาดูลองดู เนาะวันนี้ของอาจารย์ท่านให้วิ่งหกนะครับข้างล่างโดยตรงแล้วก็ศูนย์เม็ดเดียวท่านให้หกศูนย์ศูนย์หกทุกคนโอเคเนาะแอดก็ขอขอบคุณ ข้อมูลด้วยนะครับอืม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับงวด ต่อไปนี้ขอให้ปังๆนะครับโอเคเนาะ อ่ามาดูสูตรของอาจารย์นี้นะครับแอด แอดอิน ทวีนะครับอินอ่า ของอาจารย์อินทวีเนาะมาดูครับชุดสามตัวเลยทุกคน มีเจ็ดสี่สอง เจ็ดห้าสอง เจ็ดหกสองนะครับอ่า แล้วก็มี เก้าหกสี่ เก้าเจ็ดสี่ เก้าแปดสี่นะครับทุกคน โอเคนะครับก็ของอาจารย์อินทวีนะครับทุกคนลองดูนะครับตามดูนะของอาจารย์นี้ท่านให้แต่ชุดสามตัวนะครับ มีเจ็ดสี่สอง เจ็ดห้าสอง เจ็ดหกสอง เก้าหกสี่ เก้าเจ็ดสี่แล้วก็เก้าแปดสี่นะครับอ่า อย่าลืมนะครับทุกคนตามดูนะครับของอาจารย์นี้ท่าน ให้มาก็เป็นชุดสามตัวหมดเลยนะครับก็ถ้าตามก็ดูตัดเล่นสองตัวบ้างนะครับทุกคนนะโอเคนะครับ อ่ะเราไปดูอีกอาจารย์ท่านต่อไปเลยนะครับทุกคน อ่า แอดก็มาถึงนี้ถือว่าหมดนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกข้อมูลทุกอาจารย์ทุกสำนักเลยเนาะแล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่คอยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องผมมาตลอดนะครับงวดต่อไปนี้งวดวันที่สามสิบเอ็ดนี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ